ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บริเวณนะครับอ่าหน้าศาลอาญารัชดานะครับผมนะครับ อันนี้เป็น อ่ากิจกรรมของอ่า อ่าพระ อ่าพระสงฆ์นะครับ อาจารย์ดาวดินนะครับ ได้มาอ่า จำ อ่า อะไรอะคือการอดข้าวนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้อ่าเป็นวันที่สองแล้วนะครับที่อ่าที่มาปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ นะครับอ่าด้านนี้ก็มีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับผมที่อ่ามา มาอ่าอยู่เป็นเพื่อนคืนนี้นะครับผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีพี่ขุนแผนนะครับผมที่อ่าจะมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลุงดอนนะครับผมนะครับ จะอยู่เป็นเพื่อนทั้งคืนนะครับผม
ห้างให้ห้างอยู่สามทุ่ม
นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้นะครับ
ให้หยุดห้าโมงเย็น ในห้าง
ก็ตอนนี้อ่า อ่าหลวงพี่ก็อ่าจะพักผ่อนแล้วนะครับผม
เพราะมันประกาศมันต้องเอาเยียวยาให้พวกเรา ประกาศ เราก็รอให้ผู้ว่าประกาศเองแล้วแต่ แต่ต่างจังหวัดนะมีเดินเลยค่ะเดินเลยไม่ต้องไป